สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับของรถ Honda นะครับตัวนี้เป็น Honda City นะครับตัว SV ตัว Minor Change ปี 2017 บวกลบนะครับคือช่วงของมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับล้อตัวนี้เป็นตัวท็อปยอดนิยมนะใส่อยู่กับยางมิชลิน ตัวนี้เป็นมิชลิน Energy นะครับ XM2 นะครับซีรีส์ยางเป็น 185 55 ขอบ 16 นะครับรถซีรีส์ตัวท็อปมากับยางซีรีส์นี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ นะครับมีตา Honda Motor นะครับ Honda Motor นะครับแล้วก็เป็นขอบ 16 นะครับกว้าง 6 นิ้ว นะครับ16 กว้าง 6 นิ้วนะครับ Offset นะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยน่าจะอยู่ประมาณ 53นี่ใช่ครับอยู่ที่ 53 นะครับก็คือ 50 บวกลบนะครับเนี่ย53โดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะ ครับเอาให้ดูก่อนเลยนะครับ ล้อตัวนี้นะครับเมื่อกี้ที่เราให้ดูสเปคหลังล้อนะครับแต่ถ้าท่านนำไปใส่รถ Honda City ด้วยกันนะครับสเปคข้างหลังไม่ต้องสนใจเลยนะครับเพราะมันใส่ด้วยกันได้พอดีนะครับแต่ถ้าท่านเอาไปใส่รถรุ่นอื่นนะครับที่เป็นค่ายอื่น นะครับเช่น Toyota อันนี้ใส่ได้อันนี้เราก็ต้องดู offset บวกลบของรถรุ่นนั้นก่อนแล้วค่อยเอาอ้างอิงล้อตัวนี้ไปใส่เราก็จะรู้เลยว่าใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันหุบเข้าหรือยื่นออกเป็นต้นนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับก็อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 200 เมตร พระราม 2 บางขุนเทียนนะครับร้านเราอยู่ก่อนถึงร้านอาหารทานทะเลนะครับก็คือเปลี่ยนล้อร้านเราเสร็จปุ๊บก็แวะทานอาหารต่อได้ นะครับก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ